มานำเสนอกันในเรื่อง หอนาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็คุณฟันว่านาฬิกานั้นมักจะใช้คำว่าเป็นหอ เหมือนกับที่พักนักศึกษานะเรียกว่าหอพัก หอนาฬิกาที่ว่านี้นะ มีขนาด ใหญ่ หน้าปัดของนาฬิกานี่ ทั้งสี่ด้านนะ มีขนาด 43 เมตร เข็มนาฬิกา เข็มนาทีเนี่ย จะยาว 23 เมตร เข็มชั่วโมงยาว 18 เมตร ก็ตั้งอยู่ที่หอนาฬิกาหลวง มักกะ อัล รัช อัล บาอิด Clock Tower ในเมืองเมกกะซาอุดิอาระเบีย ก็จะตั้งอยู่บนอาคารของตึก อับรัสอัลบาอิด เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะแต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นอยู่อันดับที่2ก็ข้อสังเกตเราจะสังเกตอะไรดีอะ นาฬิกานี้ ก็จะถ้าจะเอามาสวมใส่ข้อมือก็จะเป็นไปได้ยาก จะเอามา ใส่ ให้กับ เอาไว้เป็นของที่ระลึกก็ขนส่งกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะดูอยากชมก็ต้องไปที่นั่นกัน นะ ไปดูไปชมกัน ไม่งั้นก็ มาสร้างเอาเองนะครับในประเทศเรา ส่วนใหญ่ก็จะสร้างไว้ตามแยกและตามอาคารประดับอาคาร